สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิออกไปเลาะเล่นทะเลค่ะ ไปย่างเล่นซื่อๆค่ะ เพราะว่าอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Ammy ก็สิพาชมวิวไปนำทางเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกจ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดทะเลแล้วพี่น้อง ขับรถเลาะไปซะก่อน บ่มีจุดหมายปลายทางค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ คนเล่นน้ำก็มี มาย่างออกกำลังกายก็มีค่ะ แสงแดดก็พออุ่นๆค่ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศก็สลัวสลัวแน่เนาะค่ะเนาะ อิตาลีปีนี้คือว่านั่นล่ะจ้ะ หรือว่าโลกเฮาสิเปลี่ยนแปลงไปก็บ่รู้นะพี่น้อง จักสิเจออีหยังข้างหน้านี่ล่ะ ปีนี้ฝนตกหนัก ตกเทื่อเดียวเนาะ น้ำป่าไหลหลาก ฮอดหน้าหนาวแล้วก็บ่ทันหนาว
นี่ล่ะจ้ะ ไปเลาะมามื้อนี้ ได้ปลามาค่ะพี่น้องจ้ะ ปลาอาลีเชเนาะค่ะ ก็สิเป็นคล้ายๆปลาซิวนั่นล่ะ เดี๋ยว Ammy สิเอามาหมกมานึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิขอตัวไปทำความสะอาดก่อน
จ้ะ หลังจากทำความสะอาดปลาแล้ว เดี๋ยวสิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าค่ะ ไปกินกับเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นกระถินอ่อนค่ะพี่น้องจ้ะ นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ โอ้ย คือเด็ดยากแท้บัดนี้ นี่แหละค่ะ หมากอ่อนหมากแก่ ยอดก็หลายหลายพี่น้อง นี่ก็สิเอายอดเพิ่นไปกินนำค่ะ อากาศก็ยังดีอยู่ค่ะพี่น้อง พอได้เก็บผักเก็บหญ้าไปกิน เพีย ทางพี้เด็ดใบเด็ดกิ่งเข้าไปแล้วก็แตกยอดออกมาค่ะเนี่ย ยอดอวบๆเลย กินมื้อละเล็กละน้อยค่ะ ผักสดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ทางพี้ก็เต็มอยู่จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเก็บยอดน้ำเต้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปนึ่งกินค่ะ นี่ล่ะสวนผักสวนหญ้า กะหล่ำก็กำลังจะ คงจะออกดอกใกล้หน้าหนาวนี่ล่ะ ซอมเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งยอดน้ำเต้าพี่น้อง เต็มอยู่จ้ะ กินนำบ่ทัน ทั้งแกง ทั้งต้ม ทั้งนึ่งก็ว่าไป มื้อนี้สิเอาไปนึ่งนี่ล่ะค่ะ สินึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นึ่งผัก เอากรรไกรมาตัดพี่น้อง เพิ่นจั่งแตกดี แต่ว่า Ammy ก็มาเอาแบบง่ายๆคือเก่านี่ล่ะค่ะ สไตล์บ้านๆเนาะ ยอด โอ้ เนี่ย
นี่แหละค่ะ สิหล่นอยู่บ่นี่ เก็บ ความสุขของคนต่างแดนค่ะพี่น้อง อากาศดีก็เลยได้กินหลายค่ะปีนี้ คันยามใดอากาศหนาวแฮงกะเพิ่นกะสิแห้งเหี่ยวตายเนาะค่ะพี่น้อง ย่า เบิ่งค่ะ งามหลาย โอ้ย คัก ความสุข นี่ล่ะค่ะ เก็บพริกสดๆ จากสวนค่ะ จากต้นของเฮานี่ล่ะ มีสิบ่ใส่หลายพี่น้อง เนี่ย อยู่บ้านก็มีค่ะ แต่ว่าบ่เก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเก็บใบอันนี้พี่น้อง ใบ เขาเอิ้นว่าอีหยัง เว้ายากพี่น้อง ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลาบ ใส่ต้ม ใส่ก้อยเนาะ ยามอยากกิน เด็ดสดๆ ไปกินหอมๆ ค่ะ เดี๋ยวเอมี่กะใบอันนี้นำพี่น้องเบิ่งค่ะ แตกยอดแตกดอกอยู่นี่ ผักอีตู่ค่ะ มื้อนี้มาคลิปแบบบ้านๆ ค่ะ พาหาผักหาหญ้านี่ล่ะ ไปเฮ็ดกับข้าวเนาะ ใส่หลายๆ หอมๆ ค่ะ ปีนี้ปลูกสองต้นกินนำบ่ทันค่ะ มีก็สิเก็บเอายอดมันนี่แหละค่ะ อันที่เกิดดอกนี่แหละ ทำสาวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ มาเก็บตะไคร้ค่ะบัดนี้ ตะไคร้กะบ่หลายปานใดจ้ะปีนี้ ปีหน้าว่าจะขยายอยู่ค่ะ นี่ค่ะเนาะ ต้นเดียวพอค่ะ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ พุ้น ปลูกไว้ขยายพันธุ์อยู่ค่ะพี่น้อง ปีหน้ารอเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยจ้ะ เครื่องหอมของเฮา เตรียมเครื่องหมกปลาเรียบร้อยค่ะ เครื่องหอมเครื่องเทศใส่เข้าไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเอมี่ก็จะมาคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันเนาะพี่น้อง หอม เดี๋ยวเอมี่ก็สิคลุกเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาค่ะ มื้อนี้ใส่กระดาษอบแล้วก็กระดาษฟอยล์เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ถาดอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะ จั่งมาเบิ่งนำกันตอนสุกเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เบิ่งค่ะ กำลังเฮ็ดพาสต้าให้สามีเนาะค่ะเนาะ กินกับซอสมะเขือเทศค่ะ ของเอมี่ก็นึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ นึ่งปลาใกล้จะสุกแล้วก็เลยใส่ผักค่ะพี่น้อง นึ่งผักไปนำ นี่ล่ะค่ะ สูตรเอมี่เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ข้าวสุกไปแล้ว
เรียบร้อยจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้กับข้าวของ Ammy ก็แล้วแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ นึ่งผักเนาะค่ะเนาะ ผักสดผักนึ่งค่ะ กินกับนึ่งปลาค่ะ สรุปแล้ว Ammy เฮ็ดนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว แจ่วแมงแคงค่ะพี่น้องจ้า แมงแคงอิตาลีเนาะ ผู้ใดเห็นก็ลองเบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะ นึ่งปลาพระเอกของเรา ว้าว ป๊าด น้ำออกหลายบักคักเลยค่ะ หอมห่วยๆ ค่ะพี่น้อง โอ้ย ลืมเอาช้อนมา สิได้ไปเอาช้อนอยู่จ้ะ เบิ่งค่ะ อายออกทวนๆ โอ้ย เดี๋ยวขอซิมก่อนค่ะพี่น้อง ปลาซิวอิตาลี หรือว่าอาลีชีเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆ กินได้ทั้งก้างทั้งกระดูกค่ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ คำแรกแหกหมาน ขอชิมก่อนค่ะพี่น้องจ้า แล้วสิไปเอาช้อนแล้วก็แต่งพาข้าวให้สามีก่อนค่ะ จ้ำแจ่ว แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ หอมห่วยๆ ค่ะ หอมใบแมงลัก นี่แหละค่ะ ชีวิต Ammy ในต่างแดนกะบ่ต่างจากบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy จ้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปกินข้าวค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ